สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาเปิดซองสุ่มนะครับ Transformer Tiny Turbo Changer สองซองนะครับ อันนี้ซื้อมาจาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับซองละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับนี่ครับ Transformer นะครับมีให้สะสม สิบสอง แบบวันนี้ได้มาเป็นซีรีส์หนึ่งนะครับ ตัวนี้ Tiny Turbo Changer Transformer The Last Knight นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับนี่ครับจัดจำหน่ายนำเข้าบริษัท hasbro ประเทศไทยครับ วันนี้จะได้เป็นตัวอะไรนะครับ วันนี้เป็นซีรีส์หนึ่ง สองซองนะครับ หาซื้อมาสะสมกันได้ครับ ซองสุ่ม Transformer Tiny Turbo ครับ มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ร้านหนังสือ ซีเอ็ด แล้วก็มีที่ร้านหนังสือนายอินครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ วันนี้ได้ เป็นหุ่นตัวอะไรนะครับ มาดูซองแรกกันเลยครับ เป็นตัวอะไรนะครับ ออกมาเลย อ่าสีเขียวๆครับ สีเขียว รถสีเขียวงั้นก็ต้องเป็นเจ้า crosshair ครับ ตัวนี้ เป็น crosshair ครับ Autobot crosshair ครับ นี่สีเขียวครับ ในหนังนี่อย่างเท่เลยครับ หนังภาคห้า crosshair รถสีเขียวแปลงเป็นหุ่นซามูไรครับ เรามาดูคู่มือครับ คู่มือข้างในนะครับ จะบอกครับเนี่ยครับ crosshair นะครับ ตัวนี้เป็น crosshair นะครับ วิธีแปลงเป็นหุ่นยนต์ของ crosshair ก็ง่ายๆครับ นี่ บิดตรง ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นขาหุ่นนะครับนี่ครับ เอาตรงนี้ลงไปครับนี่ ง่ายๆเลยครับ ขยับแขนออกมาครับ ขยับแขนออกมานะครับ ได้แล้วครับ เป็นเจ้า crosshair นะครับ ตัวนี้หุ่นซามูไรสีเขียวครับ ถือดาบอย่างเท่เลยครับในหนังนะครับ จะเห็นเจ้า crosshair นะครับ น่าสะสมครับ ตัวนี้ crosshair สีเขียวครับ นี่เป็นมีสัญลักษณ์ Autobot ที่หน้าอกด้วยครับ เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปครับ อีกตัวหนึ่งครับ จะได้เป็นตัวอะไรครับ อ่าออกมาแล้วสีน้ำตาลโอ้ตัวนี้เป็นไดโนเสาร์ครับ dinobot เป็น grimlock ครับไดโนเสาร์ ตัวนี้ต้องเป็น grimlock ครับ เป็นหัวหน้าของ dinobot ครับ grimlock ในหนังก็เห็นนะครับ นี่ครับคู่มือ grimlock นะครับ การแปลงร่างของ grimlock ก็คือ เอาขาไดโนเสาร์นะครับบิด บิดลงมานะครับ ก็จะเป็นแขนหุ่น นะครับ แล้วก็แยกขาออกนะครับ ก็จะได้นะครับ นี่ครับไดโนเสาร์ grimlock ครับ นี่ อย่างเท่เหมือนกันครับ grimlock ทีเนี้ย ก็บิดขานะครับหมุนลงมาครับก็เป็นแขนหุ่นยนต์แล้วครับ นี่ครับอีกข้างหนึ่งหมุนลงมาครับ ได้แล้วครับทีนี้ก็แยกขาออกครับอ่า เป็นโหมดหุ่นยนต์แล้วครับจากโหมดไดโนเสาร์เป็นโหมดหุ่นยนต์ grimlock ครับตัวนี้ก็น่าหามาสะสมให้ครบชุดครับ ไดโนเสาร์ grimlock ครับในหนังก็จะเห็นเป็นตัวไดโนเสาร์ ที่ชอบกินรถครับตัวนี้ตัวป่วนในเรื่องเลยครับ grimlock ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง c2kun ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ